อาโอริเป็นเวทมนตร์ที่ใช้ในการสร้างและควบคุมน้ำ แต่จริงๆแล้วมันยังมีวิธีใช้อยู่อีกหนึ่งวิธี เอาล่ะ คุโนนคุง นั่นคือการใช้อาโอริเพื่อควบคุมน้ำที่มีอยู่ คุโนนคุงจะผ่านการทดสอบของเหล่าจอมเวทหลวงหรือเปล่านะ เธอใช้อาโอริแย่งอาโอริไปเป็นของตัวเองได้หรือเปล่า น้ำที่มีอยู่ที่ว่ามันรวมไปถึงน้ำที่ถูกจอมเวทคนอื่นสร้างขึ้นมาด้วยหรือเปล่านะ ตอนที่ 8 ทดลองกับทุกคน ทำได้ขนาดนี้เชียว ใช้ได้เลยนี่คุโนนคุง เก่งมาก เพิ่งเคยเจอน้ำที่ต่อต้านเราเป็นครั้งแรก เราควบคุมมันไม่ได้เลย จากอาโอริทั้งหมด 30 ลูก เราแย่งมาได้แค่ 2 ลูกเท่านั้น เขาเหนือกว่าเรามากไป เป็นยังไงบ้างวิกเตอร์คุง น่าสนใจจริงๆครับ ผมไม่คิดว่าเขาจะแย่งไปได้สักลูกด้วยซ้ำ ตอนเด็กแค่ควบคุมอย่างเดียวผมยังทำได้ลำบากเลย ผมขอสอนเด็กคนนี้เองได้ไหมครับ จะหาเรื่องกันหรือไงเจ้าบ้า อย่าพูดบ้าๆนะเจ้าบ้า บ้าไปแล้วหรือไง คนถูกทิ้งก็เป็นซะแบบนี้ ไม่เกี่ยวกับการถูกทิ้งสักหน่อย อย่างนายเนี่ยนะจะดูแลเด็ก ดูแลตัวเองยังไม่ได้เลย โฮโฮโฮ ดูเหมือนทุกคนจะอยากสอนสินะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันดีกว่าว่าใครจะได้เป็นคนสอนเขา หรือว่าผมจะสอบผ่านแล้วเหรอครับ ยังหรอกนะ ไหนๆเธอก็มาถึงที่นี่แล้ว มาทดสอบกันอีกหน่อยดีกว่า ยังไงก็เถอะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะสอบผ่านแล้วสินะ ครับ ตอนนี้ก็ลองแสดงอะไรเจ๋งๆให้เราดูหน่อย ครับ โอ้โหฮ่าฮ่าฮ่าโหโอ้โห ไอ้นี่มันสนุกสุดๆเลย ขี้โกงนะคะหัวหน้า ขอเล่นมั่ง เปลี่ยนกันได้แล้วตาแก รู้สึกเหมือนกับได้เห็นอะไรที่ไม่ควรจะเห็นซะแล้วสิ อาโอรินุ่มเป็นพิเศษ เป็นการสร้างบอลน้ำที่นุ่มสุดๆขึ้นมา แล้วคลุมผิวนอกด้วยเปลือกที่ยืดหยุ่นครับ อย่างนี้นี่เอง แย่จัง ไม่ได้สนุกแบบนี้มาร่วม 20 ปีแล้วนะเนี่ย ว่าแต่เจ้านี่ น่าจะเอาไปทำเป็นเบาะรองนั่งได้นะ นั่นสินะครับ ดูเหมือนจะใช้ลดแรงกระแทกจากการตกจากที่สูงได้ด้วย มันรู้สึกดีมากเลย เอาไปทำเป็นที่นอนน่าจะดี ที่จริงฉันก็เริ่มง่วงแล้วล่ะ ผมก็ใช้มันในการงีบหลับบ่อยๆนะครับ แล้วเราก็สามารถปรับอุณหภูมิของมันได้ในระดับหนึ่งด้วยครับ ฮะ โอ้ งั้นเราต้องทดสอบอีกหน่อยแล้วล่ะ รู้ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเพิ่มความยืดหยุ่นขึ้นไปอีก มันจะทำให้เรากระเด้งขึ้นไปสูงมากจนไปถึงชั้นสองของปราสาทได้เลยนะครับ อะไรนะ ไม่ได้นะหยุดก่อนเถอะคุนนคุง ถ้าเธอทำให้ฉันสนใจอาโอริของเธอมากกว่านี้แล้วก็ ฉันคงไม่ได้กลับบ้านแน่ เพราะฉันจะเอาเธอกลับบ้านไปด้วย ขอโทษนะครับ วันนี้ผมมีนัดแล้ว งั้นเหรอ แล้วเราก็สามารถใช้มันทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยครับ โอ้ นี่คือเวทสร้างสัตว์จำลองที่เคยได้ยินมาสินะ อ้าตัวมันอุ่นเหมือนกับแมวจริงๆเลย สุดยอด มันเคลื่อนไหวเองไม่ได้ ทำได้แค่3อย่าง คือยืนนั่งและนอนขดตัวเท่านั้น ก็แค่ภายนอกนั่นแหละครับ เธอสร้างมันขึ้นมาแล้วควบคุมให้เคลื่อนไหวด้วยอาโอริสินะ สร้างน้ำรูปร่างสัตว์ขึ้นมาแล้วเปลี่ยนสีมันเพื่อความสมจริง คงมีแค่เวทน้ำนี่แหละที่ทำได้ เอานอนมาให้ฉันเล่นมั่ง ไม่เอาฉันจะเล่นกับเด็กคนนี้เอง หรือก็คือเธอสามารถสร้างได้ทุกอย่างถ้ารู้เกี่ยวกับรูปร่างและการเคลื่อนไหวของมันอย่างละเอียดสินะ จริงๆแล้วผมคิดว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยครับ หุ่นเชิดน้ำเหรอ แต่ดูไม่เหมือนคนจริงๆเลยนะ ครับ ดูเหมือนจะมีบางอย่างที่ทำให้การควบคุมหุ่นเชิดน้ำให้ดูเหมือนเดิน กับการเดินของคนจริงๆมันต่างกันครับ สาวใช้ของผมไม่ชอบมันผมก็เลยไม่ได้ศึกษาต่อ โห เห็นของแบบนี้แล้วฉันรู้สึกไม่ค่อยดีค่ะ หัวหน้าคะ ทำไมเราไม่ทดลองกันที่นี่เลยล่ะคะ นั่นสินะคุณนนคุง เราทดลองกันที่นี่เลยได้ไหม หุ่นเชิดน้ำเป็นเพียงเวทที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยอาโอริ มันจึงสามารถลอยได้ในระดับหนึ่งเหมือนกับอาโอริ และเมื่อเราพยายามทำให้สิ่งที่ดูเหมือนคนเดินเหมือนคนด้วยตรรกะที่ต่างกัน การเดินจึงดูเหมือนกับการสไลด์บนพื้น และบางครั้งก็ลอยเหนือพื้น เพราะมันเป็นน้ำเมื่อชนเข้ากับวัตถุก็เลยสามารถทะลุผ่านได้ แต่เพราะเวลามองจากที่ไกลๆมันจะดูเหมือนคนมาก เมื่อรวมเข้ากับการเคลื่อนไหวอันแปลกประหลาด มันจึงดูเหมือนกับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อย่างพวกวิญญาณหลอนแทน มีคนกระโดดตึก ต้องขอโทษจริงๆครับ ต้องขอโทษจริงๆครับ ต้องขอโทษจริงๆค่ะ ต้องขอโทษจริงๆค่ะ หัวหน้าสภาและเหล่าจอมเวทหลวงทุกคนถูกตัดเงินเดือน1 เดือน ให้ตายสิ อย่าทำให้คนอื่นตกใจได้ไหม คุณนกรียองถูกตักเตือน อะคุณอัศวินเมื่อตอนนั้นนี่นา จริงๆเลยนะ ฉันเนี่ยดันลืมตัวไปหน่อย ทำให้มันบินได้ไกลขนาดไหนเหรอ ยังไม่เคยลอง งั้นเรามาลองกันที่นี่เลยดีกว่า การทำให้สิ่งที่ดูเหมือนคนบินไปมา มันไม่ดีจริงๆนั่นแหละค่ะ ถึงมันจะสนุกก็เถอะ เร็วอีก เร็วกว่านี้อีก แค่ช่วงเช้าอย่างเดียวผมก็โดนดุไป2 ครั้งแล้วนะครับ ตัวการ แล้วเราจะเอายังไงกับเด็กคนนี้เหรอครับ นั่นสินะ มัวซึมกับเรื่องไม่เป็นเรื่องไปก็คงไม่ได้เริ่มกันสักที เย้ งั้นเรามาคุยเรื่องของเราดีกว่า ไปคุยกันระหว่างทานมื้อเที่ยงที่หอคอยทมิฬกันเถอะคุโนนคุง ส่งนอนมา อย่าแตะเขานะนี่มันลูกของฉัน ครับ แล้วผลการทดสอบของผมล่ะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าผ่านอย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะ เดี๋ยวฉันจะช่วยหาอาจารย์ที่เหมาะสมให้เธอเอง และด้วยเหตุนี้ก้าวแรกของเราสำเร็จทำได้แล้ว ในการขอความร่วมมือจากจอมเวทหลวงก็ประสบความสำเร็จ เพราะที่นี่มีแต่คนเพี้ยนคุณนนท์ก็เลยสอบผ่าน